สวัสดีครับ พบกับผมเสือโออีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเสือโอจะพามาย้ายกิ่งตอนกิ่งชำมะเดื่อฝรั่งที่เราอบรากไว้ดีแล้วนะครับ นี่ครับ รากเดินดีมากเลยครับ มาลงในกระถาง 10 นิ้วที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะรองก้นกระถางด้วยผ้าใบเก่าที่น้ำสามารถซึมผ่านได้ดีนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้วัสดุปลูกของเรารั่วออกไปนะครับ วัสดุปลูกของเราก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับผสมกับขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้หลายคืนแล้วนะครับ แช่น้ำไว้ดีแล้วครับ นี่ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็แกะถุงออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ดึงออกเลย ง่ายๆ นี่ครับ โอ้ รากขาวจั๊วะเลย กิ่งตอนที่เราอบรากไว้ประมาณ 10 วันนะครับ ขั้นแรกเราก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปก่อน แล้วก็มัดนะครับ มัดต้นกับไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ ให้แน่นก่อนเลยครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เราก็กดให้แน่นเลยนะครับ ใส่ให้เต็มเลยครับ เมื่อใส่เต็มแล้วกดแน่นดีแล้วนะครับ เราก็นำถุงขนาดใหญ่นะครับ ถุงอะไรก็ได้ครับ ถุงข้าวสาร ถุงปุ๋ย ถุงที่เราซื้อจากร้านสะดวกซื้อแต่ข้อแม้คือต้องไม่รั่วนะครับ นี่ แล้วก็มาใส่ไว้แบบนี้ การทำแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมเคยทำมานะครับ จะทำให้รากนั้น แตกไวและขยายไวยิ่งขึ้นนะครับ ตาก็จะแตกไวยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือเราไม่ต้องคอยกังวลเรื่องการรดน้ำเลยนะครับ เพราะว่าวัสดุปลูกของเราจะมีความชื้นอยู่อย่างนี้นะครับ ตลอด นี่นะครับ แล้วเราก็นำไปทำไว้ในที่ร่มแดดรำไรก่อนนะครับ จนกว่าเขาจะแตกตาแตกใบขึ้นมาใหม่ ก็นำไปไว้กลางแดดได้แล้วครับ หรือจะนำไปปลูกในกระถางใหญ่ในตะเข่ง หรือในดินต่อไปก็ได้นะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ